เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ
บอส
มึงอะไรมาข้างนอกอ่ะ
อะไร
กูได้
พี่เจ้าพี่เจ้าเรเกอร์มาพี่
ตันไว้เหี้ย มึงไปจัดการดิ เหี้ยเหี้ยแล้วไงเฮ้ยเหี้ยศพเพียบเลย
คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
ไอ้ยีนคือใครสวัสดีครับทักทายครับผม ภาพมัวเหรอ ขนมปัง
ค่ะ
คิดถึงจังเลยครับ
อ่ะค่ะ
แขนไปเลอะอะไรมาน่ะ
อ่ะน่าจะทำขนมเยอะไปมั้งคะ
ดูสีหน้าก็มีแผลไปล้มที่ไหนมาเปล่า
อ่าพอดีว่าไปส่งขนมแล้วรถชนนิดหน่อยค่ะอ๋อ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 ขอโทษค่ะขอโทษ
คนขยันแบบขนมปังเนี่ยโอ้โอ้โทษ กระตุกเหรอครับ
<laughs>
<laughs> เอาเป็นว่าแวะมาหาครับคิดถึง
อ๋ออ๋อขอบคุณค่ะ
ก็พอได้ยินว่าขนมปังโสดทีไรใจมันก็ ใจก็ไม่เคยดีเลยอ่ะ
เป็นอะไรอะคะ
<laughs> คิดถึงทุกวันเลยครับตั้งแต่ผมโสดมาเนี่ยผมก็คิดถึงคุณขนมปังตลอดเลยนะ
อ่ะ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  โสดเหรอคะ
โสดครับโสดเอาเป็นว่า คิดถึงนะแวะมาให้กำลังใจนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
มิวอูเบนลี่ด่วนเลย ไอ้สีบอกว่าเจอพวกกูเปอร์อยู่กับช่างเอ็ก
บอสไม่ได้ไปทางนี้ปะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วช่างเอ็กไปทำอะไรอูเบนนี่วะ
ไปดูเรื่องแต่งรถเปล่า
สี
เออว่าไง
ช่างเอ็กอยู่ข้างในเหรอ
เอออยู่ข้างในอ่ะ พวกแฮร์รี่ก็อยู่
แฮร์รี่สวัสดี
เอ๊ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยเพลงโคตรได้
ไงครับ
บอสเพลงสุ่มเสี่ยง
มาไงมึงเนี่ยฮะ
มิวเป็ดวงแคบเลย เดี๋ยวก่อน
ไปหน่อย
เดี๋ยวหยุด ปิดเพลงก่อนดิ คูเปอร์เดี๋ยวค่อยคิดบัญชีช่างเอ็ก ไอ้สามคนทั้งล้านพวกช่างเอ็กด้วยปะ
ไม่รู้ไม่รู้จัก
กูมาคุยงานกับช่างเอ็ก
ทุกคนมาดิ
นะพี่ว่าไงครับ
ล่อแม่งสมันน้อยอ่ะ
เอาที่อะไร
มันตรงนี้ผมมา เฮ้ยไม่ใช่ผม
เฮ้ย
เอามันเอามันเอามันไม่รู้
ล่อแม่งให้หมดเลยสมันน้อยอ่ะ ล่อมัน ไอสัตว์ใครไม่เกี่ยวกับเสือก
มันจะบอกว่าไงดี
ขึ้นมาเลยขึ้นมา
คนแวะมาบ่อยสุดละ
เหลือก็แค่คนเดียวจับมัน ตามมัน กระทืบมันไอ้ก็แก๊กกระทืบมัน สมันน้อยเหรอฮะ
ไอ้สีจัดการ
ถ้ามึงยังไม่หยุดกูจะยิงมึงตรงนี้แหละ
จับมันลงมา
กระทืบมัน
เรียบร้อย แม่งเอ้ย
มาเดี๋ยวไอ้เช้าก็โมโหเลย
แฮร์รี่ เอาไอ้สองคนนั้นขึ้นมาเอาถุงคลุมหัวพวกมันให้หมดเลยไอ้ก็แก๊กด้วย
แม่งฆ่าคนด้วยมั้งเนี่ย
ไอ้นี่เจอที่ไหนแม่งมีแต่เรื่องตัวปัญหาชิบหายเลย
ไปไหนชิบหายที่นั่น
ช่างเอ็ก เราคุยกันดีๆดีกว่านะ จริงๆแล้วช่างเอ็กไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับไอ้กูเปอร์นะ
เฮ้ย
มาคุยงานคุยธุรกิจ
กูคุยงานกัน
มึงอย่ายุ่งกับช่างเอ็กเลยดีกว่ากูเปอร์ พวกมึงอ่ะมันตบัดสัตว์ไง
เอาจริงๆกูจะยุ่งกับใครทำอะไรคุยงานกับใครกูต้องขออนุญาตมึงไหม
ช่างเอ็กเป็นฝั่งใต้ ส่วนมึงเป็นคนฝั่งเหนือ จริงๆมึงไม่ควรเสือกนะ
เรื่องของผลประโยชน์จริงๆไม่ว่าจะฝั่งไหนมันคือเงินว่ะ ช่างเขาก็มีหน้าที่ทำงานของเขากูก็ทำงานของกู นี่เป็นเรื่องของงานว่ะอย่าทำตัวเป็นเด็กน้อยเลยว่ะ
ก็เอาเป็นว่ากูไม่ชอบก็คือไม่ชอบช่างเอ็กผมพูดแค่นี้นะ ผมไม่สนหรอกนะว่าช่างเอ็กจะทำงานอะไรกับมันแต่ผมไม่ชอบขี้หน้ามันมิวเอาไอ้ก็แก๊กลงไป
ได้
อีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องของที่มึงมีเรื่องกันนะกูก็รู้มา แต่กูไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยว่ะ มึงอยากจะทำอะไรก็ทำ
อ้าวไม่ช่วยเหรอสมันน้อยอ่ะ ฮะ
โอ้ยอย่ามาวุ่นวายกับกูพอ
กูเห็นแก่ช่างเอ็ก
เขาขอให้กูช่วยกูก็ช่วยกูช่วยแล้วก็จบแล้วอ่ะแค่นั้นเอง
โอเคผมเป็นกับช่างเอ็กซ์แล้วกัน เฮ้ยเสเตรียมรถเอา SUV ไป
อันนี้
เอาถุงคลุมหัว คลุมหัวให้หมด
แป๊บนึงพี่
เอาถุงใส่หัวให้หมด พาไปสุสาน
ยืมถุงหน่อยพี่ยืมถุงหน่อยมาคุมหัวเด็กพวกนี้หน่อย
มาถึงก็สั่ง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 โอ้โห
แล้วมึงทำไมวะกูเปอร์ มึงบอกไม่เกี่ยวแต่มึงพูดมากจังเลยวะ ฮะ บอกไม่เกี่ยวแต่พูดเยอะเหรอ ช่างเอ็กซ์ช่วยบอกมันหน่อยนะ มึงจะคุยงานมึงคุยได้ แต่ไม่ใช่มาปากหมาใส่กู
เดี๋ยวกูจัดการตรงนี้เอง
โอเค
ข้างนอกเลยเดี๋ยวจัดการเองตรงเนี้ยไปเลย
ใส่ถุง แล้วครับ
ไปเลยมึงอ่ะรีบๆเอาพวกนี้ไปเลย
เออรีบๆไป เด็กน้อยเอ้ย
อ๋อเจน
มึงไม่หยุดปากดีใช่ไหม ฮะ
กูว่ามึงรีบกลับเถอะชาว
มึงอย่าหลบหลังช่างเอ็กซ์ดิ
กูไม่ได้หลบกูบอกจะเดิมมีงานจะคุยกับช่างเอ็กซ์มึงรีบกลับไปเถอะ
กูเกรงใจช่างเอ็กซ์นะงั้นมึงโดนละ
ดูพวกข้างล่างก่อนนี้
มิว
ว่าไง
ชาวนี้จะล่อมัน เอาแม่งไปที่สุสาน โอเค ระวังช่างเอ็กไม่ยุ่งยาวเลยนะบอส รอดูครับมา เติมเลือดเดี๋ยวฮิวก่อน ถนนลื่นอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ โอเค มึงรู้ไหมว่าพวกมึงทำอะไรกูไว้สมันน้อย ไอ้ก็แก๊กอยู่ไหน
ตัวเทพผ้าคลุม
ก็แก๊กลูก
ครับ
หนูเคยตายไหม
ไม่เคยครับ
หนูรู้ไหมว่า บังมุหลาดเนี่ย เขาทำอะไรกับลุงเอาไว้รู้ไหมครับ
รู้ครับ
หนูได้ร่วมทำกับเขาหรือเปล่า
รู้ครับ
เฮ้ย มองหน้าพี่ชัดๆเลย จะตายอยู่แล้วไอ้หนู เสียงมึงสะท้อนปะวะ ฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องร้อง มึงจำหน้ากูเอาไว้นะก่อนที่มึงจะตาย มีอะไรอยากจะบอกบังไหม
ผมนับถือบังเหมือนพ่อครับ
นับถือบังเหมือนพ่อ ใจมึงได้ โอเค ไม่ต้องร้อง ลุกขึ้น
ครับ
ในฐานะที่มึงเป็นเด็กกูจะให้มึงทรมานน้อยที่สุด ลงมาในหลุม
อะไรครับ
ก็แก๊ก
ครับ
หนูเป็นเด็กดี หนูเป็นเพื่อนในเตอร์ แต่สิ่งที่หนูผิดพลาด คือ หนูเลือกจะไปอยู่กับบัง หนูรักบังใช่ไหม
ครับ
โทรหาบัง บอกให้บังมาเก็บศพหนูกับคนในแก๊ง โทรหาบังเลย โทรบอกบังหรือยัง
ครับ
ครับ หนู อายุสั้นนะลูกไม่น่าเลย
ครับ
โอเค หลับตาหลับตา มานี่มาใกล้ๆลุงนี่ถ้าเกิดหนูแบบยอมเชื่อฟังหนูจะไม่เจ็บก่อนตายมานี่มานี่มาใกล้ โอเค พร้อมนะ
พร้อมแล้วครับ
เฮ้ย ยังเด็กอยู่แท้ๆเอาล่ะมึงสองคนในฐานะผู้ใหญ่ ลงไปยืนในหลุม ทุกคนเตรียมปืน รอนับ ยืนไว้ อย่าออก
เฉย
เตรียมยิง เตรียมยิง3 2 1ยิง พอ เดลูก้าพี่โบยะ ผมฝาก ฝังพวกมันด้วยนะ เอาทรายเทลงมาเลยส่วนไอ้ก๊อกแก๊กให้มันโดนฝังทั้งเป็นล่ะ น่าจะไม่เจ็บหรอก พวกเราไป
โอเค
ก็คือฝังทั้งเป็นนะครับ ตายหรือตายหรือเปล่าไม่รู้ ทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยนะ สวัสดีครับผมว่าบังช่วยทัน ว่าไง
ที่ข่าว เกี่ยวกับศพ สนใจไหม
โอเคเส เดี๋ยวฝากเคลียร์เรื่องบังด้วยนะ
รถใครมาวะน่ะ ได้เดี๋ยวเคลียร์ให้
เฮ้ย
อ๋อ
มึงจะเอาแก๊กไปทำไม
ไม่ใช่เรื่อง
ฮะ
จัดการเอาเอง
ไปดูแก๊กดิ
เดลูก้า ที่ไหน
ไปที่โกดังเอเย่นโรเจอร์เลยไปที่โกดังนั่นน่ะ แล้วจะส่งพิกัดให้
ไป
อุ้ยบอสโอ้โหรถโค้ดอื้อหือ
ว่าติดระเบิดอะไม่อยากทำช่างมันเถอะ
เออ
เดลูก้าเล่ามาสิ คืออะไรที่เนี่ย
มีข่าวว่ามีการขนศพเข้ามาที่นี่เต็ม
โอเค รอแป๊บนึง
ระวังตัวด้วย
แอบไว้ผม เดลูก้า มันมีเบอร์แปะอยู่ด้านหน้าเดลูก้าลองโทรเบอร์ตามนั้นดิแจ้งให้ก็ได้มาเปิดประตู
ได้
มิวแอป แฮร์รี่ โกดังนี้มึงรู้จักหรือเปล่า
ไม่
ลูก้า โทรเลย แล้วแอบไว้นี่
โอเคมันออกมาละ สวัสดีครับผมอยู่ข้างหน้าแล้วครับ ฮัลโหลมีใครได้ยินไหม
มันได้ยินแล้ว เดลูก้า มันออกมาแล้วใช่ไหม
โอเค
3เอ๊ะมันหายไปไหนวะ เมื่อกี้เห็นคนอยู่นะ มาแล้ว
ระวังระวัง
เดินมาแล้ว อยู่หน้าประตูแล้ว เรียบร้อย
มิวคุมด้านนอกไว้
ได้
ในนี้ใช่ไหม
ใช่ เห็นเขาว่าข้างบนนั้น เดี๋ยวข้าลงไปดูข้างล่างให้นะ
ได้ เฮ้ย
ฮัลโหล
สวัสดีอยู่นิ่งๆ
ว่าไง มีอะไร
แฮร์รี่เช็คศพ ทำไมศพมาอยู่ที่นี่อ่ะนี่มันโกดังเก็บของไม่ใช่เหรอ
มึงชื่ออะไร
กูชื่ออะไรไม่สำคัญแต่ทำไมมีศพในนี้ มึงเป็นคนคุมโกดังไม่ใช่เหรอ
มึงฟังกู
ว่าไง
มึงฟังกูกูชื่อวาลินเป็นคนของคูเปอร์ กูเข้ามาแล้วกูเห็นอยู่แล้วกูกำลังโทรแจ้งตำรวจแต่เขาไม่รับสายกู
แฮร์รี่ลงไปดูด้านล่าง
ครับพี่
มึงแจ้งตำรวจหรือยัง แล้ว ศพมาขนาดนี้มึงคุมตู้นี้ มึงไม่เอะใจมั่งเลยเหรอ
กูโทรไปแล้วเขาไม่รับสายกู
มึงชื่ออะไรนะ
กูชื่อวาลิน
มึงนั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้มาตลอด
กูพยายามโทรแล้ว
ใช่เหรอวะ
ใช่
ว่ามันแปลก
แปลกยังไง
กูขอเช็คตารางมึงหน่อย ศพเข้ามามึงจะไม่รู้ได้ยังไง ในตารางก็จดอยู่ว่ามีคนของเข้ามา
เป็นมึงหรือเปล่าที่มึงทำเองแล้วมึงเอามากองทิ้งไว้ ฮะ มึงพูดดิ โอ๊ย
เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ
บอส
มึงอะไรมาข้างนอกอ่ะ
อะไร
กูได้
พี่เจ้าพี่เจ้าเรเกอร์มาพี่
ตันไว้เหี้ย มึงไปจัดการดิ เหี้ยเหี้ยแล้วไงเฮ้ยเหี้ยศพเพียบเลย เอาไงดีวะ เชี่ย เฮ้ย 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 มาดิ มาดิ เงียบไปแล้ววะ
เจ้าอยู่ไหน
แฮร์รี่
มันไปแล้วพี่ มันหนีไป
เอ้า มันไปแล้วเหรอ
ใช่พี่มันมาทำไมก็ไม่รู้มันก็ไปเลยมันฆ่าไอ้คนคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวก่อน มันเข้ามาตอนไหนพี่แอบอยู่ข้างในแล้วมันไม่เป็นอะไรอะแฮร์รี่
ผมยิงสู้มันไง
สวัสดีคุณโจ๊กครับทักทาย
เดลูก้า
เดลูก้าไปไหนอะ ไอ้นี่เป็นอะไรไหมเนี่ยเอ้ยแฮร์รี่โทรแจ้งตำรวจด่วน
โอเคพี่
ไม่ต้องแบนครับเขาอาจจะดูไม่เป็นเพราะว่าเขาเพิ่งเข้ามาดูใหม่ดังนั้นให้โอกาสเขาก่อนนะครับ จะไม่ต้องไปแบนเขาหรอก คือคนที่เข้ามาแบบโซที่เสียวๆเนี่ยผมไม่รู้มาจากที่ไหนนะแต่ผมมีความรู้สึกว่า
ไม่มีใครเข้ามานะบอสมิวอยู่เมื่อกี้ก็ไม่มีใครออกไปนะ
เขาอาจจะดูไม่เป็นอ่ะยังไงไม่ต้องไปทำอะไรเขาหรอก เอ๊ะว่าแต่
แจ้งตำรวจให้แล้วพี่
ใช่เหรอ เลน่าขี้ไม่รู้จักครับผม
ตำรวจกำลังมา
ผมรู้จักไหมในเลน่าขี้ โอเค รอตำรวจมา มาครับ โดเรมอน <laughs> แปลกๆปะผมว่าแปลกๆ แปลก
ขึ้นไปเลยครับคุณตำรวจ
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ตำรวจมาแล้วเหรอ ตำรวจจริงหรือเปล่ามิวดูดิ
ดูอยู่ ตำรวจบอสตำรวจ
อ๋อ
โอ้วางอาวุธครับวางอาวุธ
ครับครับครับ ลอง
เก็บอาวุธครับ
ว่าไงครับ
ผมเข้ามาตรงนี้แล้วผมเจอศพเพียบเลยแล้วคนเนี้ยเขาบอกว่าเขาเป็นคนดูแลที่เนี่ย แล้วเขาโดนคนอื่นทำร้ายไม่ใช่ผมนะเนี่ยลองมาดูในห้องนี้
ทุกคนถ่ายรูปไว้เลย โอ้เยอะเลยนะครับเนี่ย
สมิธฝากถ่ายรูปด้วยนะ
เนี่ยครับ ผมเห็นเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆอ่ะเข้ามา แล้วผมไม่รู้
แล้วคุณรู้ได้ไง
พอดีผมมีสายผมตามหาไอ้คนที่มันตามสะสมศพพวกนี้อยู่อ่ะ ก็สายผมบอกว่ามันมาที่นี่ผมก็เลยมา
อ๋อแต่คุณก็เป็นผู้ต้องสงสัยนะครับอยู่ในที่เนี่ย
อ้าว
ขอเชิญคุณไปที่สน.ก่อนนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิ
เอาคุณจะไปไหนครับ
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับผม
ทุกคนทุกคนจับจับจับ
ไม่เกี่ยวกับผมอ่ะเฮ้ยจะมาจับผมได้ไงอ่ะ
เอ้ย
คุณจะวิ่งหนีไปไหนอ่ะคุณจะวิ่งหนีไปไหน
ลอง
ผมขอแค่สอบสวนคุณเฉย
เดี๋ยวก่อนผมออกมาข้างนอกก่อนมิวถ่ายคลิป
ๆ
เลย
ผมขอแค่เชิญตัวคุณไปที่สอนอเฉยๆ ไปสอบสวนสอบปากคำเฉยๆ
เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะผมบอกไว้ก่อน
แค่นั้น
ผมถ้าเกิดผมไม่บริสุทธิ์ใจผมจะโทรแจ้งตำรวจทำไมถูกไหม
ใช่ครับแต่เนี้ยคือคุณอยู่ในเหตุการณ์นี้ผมก็ต้องขอเชิญตัวคุณไปที่สอนอกับผมก่อน โอเคไหมคุณชวลิต
โอเคได้ผมไปได้ เมล
ว่าไง
ไม่ต้องห่วงเอารถบอสไปด้วย
ได้
โอเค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  เออเอออ๋ออย่างนี้ก็ได้ โอเค แต่ผมบริสุทธิ์ใจนะลอง
ใช่ครับบริสุทธิ์ใจใช่ไหมผมก็ขอสอบปากคำคุณก่อนละกัน
โอเค ไม่ได้มีใครหักหลังผมนะ
นำเลยนำเลยนำเลย ไม่มีใครหักหลังคุณหรอกครับแต่ผมขอสอบปากคำคุณเฉย
แล้ว ลองไม่เห็นคนอื่นเลยเหรอนอกจากผมกับผู้หญิงคนนี้
ๆก็ผมไม่เห็นเลยเห็นคุณกับคุณมิวแล้วก็ คนผมทองทองน่าจะชื่อแฮร์รี่มั้ง ใช่ไหมที่โทรแจ้งความผมมา
อ๋อ แฮร์รี่เขาโทรแจ้งใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ยังไงผมขอ ขอสอบปากคำคุณก่อนแล้วกันนะ
ได้ลองไม่มีปัญหาผมบอกได้หมดเลยแล้วก็รวมถึงไอ้คนด้านในด้วย ผมเอางี้นะโอเคเดี๋ยวบอกในนู้นแล้วกัน